คุณพี่ดึงมาสอดตรงนี้นะครับ ตรงไกปืนแบบนี้นะฮะให้มันไปอยู่ตรงหลุมตรงกลางแบบนี้นะครับ เพื่อความแม่นมันจะได้ balance หน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบตัวนี้ ผมแถมเลเซอร์โปรนี้โอ้ดีมากพี่นะฮะถูกสุดแล้วนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ เสร็จแล้วเราไปตั้งเลเซอร์ตัวนี้ให้มันตรงกัน นะครับตั้งเลเซอร์โอเคเดี๋ยวผมยิงไฟแช็กตัวเล็กด้านขวาก่อนให้ดู หายใจก่อน นะฮะประมาณนี้นะฮะ ผมมีเป็นตัวกำคอล่องนิ้วไม้สักนะครับโปรเหลือ พันห้าร้อย บาทครับคุณพี่นะครับแล้วก็รางเหล็กใช้ตัวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลสเกรดที่ดีที่สุดนะครับตัวขากล้องจะเป็นยี่สิบสองมิล up ใหม่ไม่ไม่ใช่ยี่สิบมิลนะครับเป็นยี่สิบสองเพราะว่า เลเซอร์บางตัวมันจะเป็น มันจะเป็นยี่สิบสองนะครับใส่แล้วมันยังจะหลุดอยู่นะครับ ตัวง่ามนะครับถ้าคุณพี่ไม่ได้ดูกับผมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมันมันจะไม่จบพี่มันจะปวดหัวนะครับอย่างนี้เห็นไหมเพราะว่างานของผมมันจะทำผมทำเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับทำมาอยู่เนี่ยปีที่เจ็ดแล้วเห็นไหมครับ แต่ว่าก่อนส่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะโมให้ใหม่หมดนะครับตัวชุดนี้ ล็อกฟึบนะครับมี safe ให้ อันนี้หมายถึงว่าเดิมๆผมมีไม้สักกำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็ มีตัวเป็นตัวกำคอเรียบๆครับแบบนี้ เป็นไม้สักไม้สักมันจะเบานะครับเป็นไม้สักไม้มันจะเบาปลวกมอดมันไม่กิน นะครับไม้สักอย่างเดียวนี่พี่ที่ปลวกมอดไม่กินนะนอกนั้นก็จะกินหมดนะครับ มันขิวครับพี่น้องเขาก็เลยนิยมเอาไปทำบ้านโปรเหลือหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ หรือว่าจะชอบไม้เอ่อไม้ประดู่กำคอตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆเนี่ยตัวกำคอเรียบๆครับ ถ้าจะติดเลเซอร์ก็เน้นกลางคืนถ้าจะติดกล้อง red dot ก็กลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้พี่นะครับมันก็สนุกไปคนละอย่างกันเลเซอร์นี่มันฉายแสงไปไปแบบว่าด้านหน้าเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดูเปิดไหมติดอย่างนี้ไหมครับ ถ้าเราจะติดด้วยเลเซอร์ก็ใช้แบบนี้นะครับ ข้อเสียมีไหมก็คือนกมันตื่นครับพี่นะฮะ เท่านั้นแหละแต่ถ้ายิงกลางคืนไม่ตื่นยิงได้นะครับ ตัวช่วงชักผมทำอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับตัวช่วงชักมันอันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ กำคอล่องนิ้วก็สวยดีครับพี่น้องนะครับกระชับมือดี ตัวไม้ล็อตนี้นะครับเป็นไม้คัดทั้งหมดเลยนะครับไม่มีตำหนิแล้วก็เป็นไม้สวยแล้วก็เรื่องแก่นไม้ต่างๆสวยมากกันพี่ ราคาโปรเหลือพันห้านะครับตัวกล้อง red dot อยู่ห้าร้อยนะครับถ้าจะเอาเลเซอร์แสงเขียวก็คือห้าร้อย หรือจะเอาเลเซอร์เล็กนะครับเลเซอร์ตัวเล็กๆก็สองร้อยนะครับไปฝึกมือก่อนอะไรต่างๆก็มีเหมือนกันแล้วก็มีตัวใหม่ทรงใหม่นะครับเป็นทรงนี้ มือสอด เป็นเนี่ยเป็นตัวทรงมือสอดทรงนี้คุณพี่แคปหน้าจอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวทรงใหม่ เอ่อยังไม่มีชื่อ <laughs> เรียกว่ามือมือสอดโค้งๆแล้วกัน มือสอดโค้งแล้วกันนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับเป็นตัวใหม่เพิ่งทำมาก็สวยไปไปอีกแบบนึงราคาโปรถ้าเป็นไม้ประดู่ราคาก็จะเท่ากับตัวนะครับเท่ากับตัวไม้สักนะครับตัวนี้นะครับ ราคาเท่ากัน ราคาพันห้านะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นตัว ทรงจะเป็นทรงปืนศูนย์นะครับเป็นตัวปืนยิงปลานะครับผมก็เลยเอา เอ่อเอามาทำดูยิงพอดีพอดีก็ตัวที่ผมยิงเมื่อกี้นะครับ จะเป็นทรงนี้เลย ตัวนี้ราคาเดียวกันโปรเหลือ เอ่อพันห้านะครับ ถ้าชอบแบบทำสีสีขาวแบบแปลกๆแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ยลงลงเป็นแสงเอ่อลงเป็นสีขาวให้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบ หรือจะชอบแบบดำด้านนะครับดำด้านก็ขายดี ทรงนี้ ดำเงาไม่เท่าไหร่แต่พอดำด้านดำด้านกลับสวยกว่านะครับ ผมลงสีดำด้านนะครับ ประมาณนี้ นี่ฮะ ถ้าชอบดำด้านเป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆทั้งตัวที่ลงไป งานถือว่าละเอียดนะครับ ตัดทรงโค้งตัดเหล็กลงนะครับ ไกปืนจะเป็นตัวสแตนเลส ตัวรางจะเป็นตัวใหม่นะครับรางตัวใหม่ก็ก็ฟิตดีขึ้น แล้วก็ ประกอบกับเรื่องโมได้ลื่นมากขึ้นพี่ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทรงไม้มะเกลือ มะเกลือทรง A เรียกว่าทรง A แล้วกันนะครับ ผมไม่ได้ติดป้ายวันนี้ เนี่ยฮะสวยไปอีกแบบนึง เริ่มมืดแล้วพี่น้อง เริ่มมืดแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือทรง A โปรเหลือพันเจ็ดนะครับ ตัวปืนนะครับ แถมยางให้สองชุด ทุกอย่างก็จะแถมยางให้สองนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวยางตัวนี้ให้นะครับ ก็จะมียางอยู่สองชุด มีลูกเก้ามิลให้หนึ่งร้อยนัด เออนะฮะ ก็ถือว่าลงตัวนะครับ ตัวนี้เป็นทรง B ไม้มะเกลือมือสอดทรง B นะครับ มันก็จะเรียวๆหน่อยนะครับ เป็นไม้มะเกลือ มันก็ต่างกันเรื่องไม้อย่างเดียวนะพี่ เพราะว่าไม้ไม้มะเกลือเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ แล้วก็เป็นไม้ค่อนข้างเนื้อละเอียด นะครับ ถ้าเป็นปืนยิงปลาต่างๆก็จะมีราคามากขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นทรง C นะครับ เนี่ยถ้าชอบทรง C ก็จะเป็นทรงนี้ ทรง C ก็ราคาอยู่ที่พันเจ็ด ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ทรง C นี่ก็มีรู้สึกจะจะมีไม้มีไม้ประดู่ด้วย เป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นทรง C ก็สั่งได้นะครับ เป็นไม้ประดู่ราคาจะเหลือพันห้า ไม้ประดู่กับไม้สักโปรเหลือพันห้านะครับ ส่วนจะเอาอุปกรณ์ช่วยเล็งก็จะมีพวกเลเซอร์ตัวเล็กก็สองร้อยนะครับ จะเอากล้อง red dot แบบที่ผมเล็งแบบดีๆเลยยิงกลางวันยิงคืนอะไรก็ห้าร้อย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสองกิโลกรัมนะครับ ชุดนี้ถือว่าลงตัวสุดพี่นะฮะ แล้วก็ปืนล็อตนี้ก็ถือว่าสวยไม้ไม้คัดเลยแหละพี่ลองดูนะฮะชุดนี้ ถ่ายทำ ไปเลยนะ เอาทาง ทางตรงนี้ก่อนฮะ สีแดงๆนะฮะ นะครับ ไปหนึ่งเป้านะครับ ถ้าลูกปืนมันแม่นจริงๆ ก็โดยเฉลี่ยมันก็จะยิงถูกนะ เพราะเป้าเล็กมาก มันก็เหมือนกับระยะที่เราหวังผลหาอยู่หากินเรานั่นแหละนะฮะ นะครับ สองแล้วนะครับ กว่าจะตั้งเป้าได้ <laughs> งอเหมือนกันนะฮะโอเค เอาลูกกันนะครับ สามเป้า ความแม่นนะครับ มันขึ้นอยู่ที่เรื่องไกปืนนะครับ แล้วก็เรื่องง่าม เรื่องยาง เอ่อเรื่องราง มีเรื่องตัวไหนอีกนะครับ แล้วก็เรื่องเลเซอร์ ก็สำคัญ ถ้าเลเซอร์มันไม่ดีเนี่ยมันจะก็แก๊กก็แก๊กมันคลอนนะครับอยู่หลายเรื่องมาก แล้วก็ เรื่องขากล้องขาเลเซอร์นะครับจะต้องนิ่งจะต้องแน่นจริง ถ้าเกิดมันติดตั้งไม่แน่นมันคลอนนะครับยิงไงก็ไม่โดนนะฮะลูกค้าเอามาให้ผมดูที่บ้านนะโอ้ขากล้องมันดิ้นได้พี่ นะฮะ เนี่ยถ้าปืนแม่นนะครับเอ่อในการการหาอยู่หากินเนี่ยฮะบางทีมันจะไม่เสียเที่ยวนะเวลาเราออกจากบ้านนะยิ่งถูกเนี่ยกำลังใจมันจะมาเองนะพี่นะครับ โอเคน่าจะ ทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเป้านะครับเป็นเป้าก็คือลูกไข่ไก่นะครับ ลูกไข่ไก่เป็นตัวไข่ไก่ก็เป็น <laughs> เป็นพลาสติกนะครับนะ โอ้ นัดนี้ได้หลายตัวเลยนะครับประมาณนี้ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวไปดูมีโปรแน่ๆนะครับแล้วก็วันนี้คลิปนี้ผมเอาตัวสิ่งดีๆให้เลยนะครับสำหรับค่ายผมเลยล่ะพี่ ตัวนี้ติดกันนะครับ นะฮะ เอาอยากให้สิ่งดีๆแล้วก็ อยากให้คุณพี่เอาไปแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปหาอยู่หากินเอาไปไล่นะครับพี่มันจะสนุกนะพี่ ยิงถูกแล้วมันก็จะสนุกบางทียิงไปมันน่าเบื่อนะมันยิงไม่โดนนะฮะ อันนี้ก็น่าจะโดนทุกนัดทำไมโดนทุกนัดรู้ไหมพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวง่ามให้ชัดกันนี้ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมได้อัปเดตก็คือ ถ้าเป็นเกมเขาเรียกว่าเลเวลนะพี่เพิ่มขึ้นไปอีกเรื่องความแม่นมากขึ้นไปอีกเออพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ นัดนี้โดนนะแต่ว่าโดนเฉียวนะครับ โดนด้านข้างๆหน่อยนะ งอมแล้วล่ะผมเอง นะครับ แม่นดีแม่นดีพี่ โดยปกติสมัยแตะกอนหรือว่านับตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับที่ผมเคยยิงปืนหนังสติ๊กเนี่ยมันจะ ปืนที่มันไม่แม่นเลยนะฮะยิงระยะประมาณนี้นะครับมันจะ บางตัวออกเป็นศอกคุณพี่เอ้ย โอ้ เอ่อนัดนี้มือผมนะฮะมือผมกระดกขึ้นนะครับ โทษมือตัวเองแล้วกันรู้เลยว่าจะยิงออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ มันงอม <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงนะฮะ เพราะว่าทั้งงานเอ่อทำงานทั้งวันด้วยนะแล้วก็วิ่ง ติดตั้งอุปกรณ์อีกเหนื่อยนะ หมายถึงว่าติดตั้งก่อนที่จะรีวิวเนี่ยดึงปงดึงปืนนะเอามาประกอบ <laughs> งอมหมดแล้วแบตหมดแล้วนะเพราะว่ามันเป็นเวลาถอนของ ช่างล่าแล้วนะครับโอเคเหลือสามเป้านะครับ เอาเป้ากลางนะครับตัวกลาง นะฮะจะได้รู้เลยว่ามันมันเป็นเป้าไหนกันแน่นะครับ เรื่องความแม่นคุณพี่ไม่ต้องไปดูที่อื่นแล้วนะครับเชื่อผมนะครับเพราะว่าผมทำเป็นเจ้าแรกปืนหนังสติ๊กตัวง่ามตัวนี้นะพี่ผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับสั่งตั้งแต่ง่ามที่ยัง เออไม่เป็นตัวตัวนี้ไม่เป็นตัวปืนเลยนะฮะแล้วก็สั่งเข้ามานะครับ สั่งเข้ามาแล้วก็เออหาเหล็กหาร้านไปเทียบอะไรต่างๆนะครับเอามาประกอบตั้งแต่ไกปืนอะไรต่างๆนะฮะ ประมาณนี้ถือว่าแม่นมากพี่นะฮะเสร็จแล้วได้ชุดนี้เข้าไปเลยคุณพี่ไม่ต้องนั่งทำเองนะครับ นะครับโอเค ถือว่าถือว่าแม่นมาก